สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รีน่า Maeranie Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนขี่ม้าที่ SJ Club ครั้งที่ 4 นั่นเองนะคะ
เดี๋ยว ไม่ทำอ่านค่ะตั้งข้อมือขึ้นมา up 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 down up down up ต่อเนื่องรีน่า stand up ครับ รีน่ามือตั้งอย่างนี้ นะ ฉะนั้นเบื้องต้นเรา up down ให้คล่องแล้วเราจะสนุกไปกับจังหวะที่ม้าวิ่ง ก็ดีขึ้นนะวันนี้นะแต่เหนื่อยไปหน่อยเหมือนคุณแม่บอก
<laughs>
จริงวันนี้ไม่ fresh up stand up อันนี้เมื่อกี้ดีดีอย่าเอียงอย่าเอียง up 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 ดีน่า stand up ดีเห็นไหมก็ขี่ได้
เออได้นี่
เหนื่อย
กำลังจับจังหวะอยู่ใช่ไหมลูก
ใช่ เมื่อกี้หนูเกือบหล่นดึงดึงดึงกลัวหล่น
นี่ รู้ป่ะทำไมหนูเกือบหล่นมาหนึ่งม้าเป็นเบรกเองสองเรา up down แล้วเราพุ่งตัวไป stand up up and down up down up ลีน่า stand up เก่งมากลูก up up ดีขึ้นดี up up เห็นไหมถ้าม้าวิ่งต่อเนื่องมันก็จะสอนให้หนูมีจังหวะดีขึ้น up ไม่ดึงไม่ดึงเขาวิ่งดีแล้วไม่ดึง up ดี up นั่นแหละ up up อยู่ที่หนูแล้วว่าหนูจะ up down ได้เฮ้ยกำลังจะได้เลย
สวัสดีค่ะป้าจอย ว้าว ข้าวเหนียวมะม่วงเป็นแบบเป็นรูปดอกไม้เหรอะคะ
โอ้โหตั้งนาน
โอ้ยน่าทานมากเลยขอบคุณป้าจอยมากค่ะเดี๋ยวให้น้องลองทาน
เป็นข้าวเหนียวมะม่วง
วิ่งเล่น วันนี้เหนื่อยๆเหมือนเมื่อคืนฝนตกแล้วก็ง่วงเหมือน <laughs> ไม่ alert เท่าไหร่ ปกติรีน่าจะ alert กว่านี้ ไปถ่ายรูปคู่ไหมคะ ถ่ายรูปคู่กับจียอนหน่อยลูก ปิดคลิปก่อนวันนี้เรียนขี่ม้าเป็นไงคะ
สนุกมากเลยค่ะ
โอเค อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ถึง1 ล้าน subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย